สวัสดีครับ คนเลาะฮิม Channel ครับ มื้อนี้ปะกะภารกิจเดิมพี่น้อง มาเอาจอกเอาเนออกจากหนองเอือดเนาะ บริเวณเอาออกเมื่อวานนี้น้ำไหล พวกหญ้าพวกจอกครับ มาตันไว้คือเก่าครับ ซัมบ่ <laughs> มือแรกมือที่สองนี่ยังยังยังไอ้หาความสำเร็จยังบ่พอดอกพี่น้องเอ้ยมันไหลมาแต่ทางไกลพู้น ยังมืดตึ๊บคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ เอาเป็นเริ่มงานเป็นวันที่สองครับ ช่วงนี้ก็เอาเครื่องมาเติมน้ำมันก่อนเนาะ ช่วงเช้ายังบ่ได้ลงงานพี่น้องสากมาฮอดเนาะ สากมาฮอด เริ่มสิลงงานครับ เริ่มเอา น้ำมันมาเติมใส่เครื่องแต่ละเครื่องนะครับ มานำกันสิบกว่าลำมื้อนี้ก็ได้ มาซอยพี่ใส่น้องเนาะบ้านดอนแดง ครับ เต็มที่มื้อนี้ครับพี่น้อง เต็มที่คู่มือแล้ววะ
ไม่เห็นทางหนา ว่านี่เปลี่ยนขนาดมาแถวนี้เนาะ
กำลังวางแผนครับ กำลังวางแผนงานอยู่ว่าสิเฮ็ดมื้อจั่งใดเนาะมื้อนี้ อันที่เราไอ้ ดันออกมานี่ก็ โอ้หลายแหละพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ มันมันคาต้นไม้เนาะต้องได้เคลียร์ ได้เคลียร์ต้นไม้ทางทางนอกนี้ออกซะก่อนครับ ทางนอกพื้นที่หนองนี่ก็เป็นเป็นนาพี่น้องเอ้ย เป็นเป็นเป็นไร่นาแต่ว่าน้ำน้ำก็ท่วมเนาะปีนี้น้ำท่วมใหญ่น้ำท่วมหลาย เป็นไร่ท่าไร่นาเจ้าของนาเพิ่นก็อนุญาตว่าเอาดันออกไปเลย เวลา น้ำแห้งมาแล้วจั่งสิหาวิธีการไถกลบให้เป็นปุ๋ยไปเลยเพิ่นว่าอันนั้นก็เออมันก็ดีคือกัน เนาะ ครับพี่น้อง เติมน้ำมันก่อนเนาะเติมน้ำมันรถโอ้เติมน้ำมันเครื่องก่อน ช่วงนี้ แล้วจั่งสิเริ่มงานได้ครับ ทำงานต่อเนื่องครับ น้องครับ โอ้ยซอยกันคนละไม้ละมือแต่ว่า ป่าไม้กับป่าหญ้าเนาะกับจอกอะโอ้โหหลายซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย ไหลมาเรื่อยๆแต่ว่าก็มีมันก็เป็นขอบเขตของหนองอยู่ดอกว่าแต่ ไอ้ หนองเพิ่นมันกว้างเนาะกว้างใหญ่กว้างใหญ่อีหลี แนมไปก็ เป็นร้อยกว่าไร่ เอาสู้ไป สามมื้อนี่น่าจะเบาบางลงไปอยู่จักหน่อยหนึ่ง ครับกำลังดันออกเลย ทางนี้กำลังทางนี้ก็ได้ ซอยกัน คนละไม้ละมือเลย เดินทางกลับครับ เฮ็ดงานเบิดมือพี่น้องเอ้ยขนจอกขนแหน่เบิดมือ กำลังสิลับขอบฟ้า